เดี๋ยวเรามาไล่ต่อวงจรนะครับ แล้วก็ไล่ทำความรู้จักอุปกรณ์แต่ละชนิดกันไปนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ผมทำลิงก์แปะไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ เริ่มจากตัวปั๊มน้ำก่อนนะครับ ตัวปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ คือปั๊มไดอะแฟรมนะครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือปั๊มพ่นยานะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นขนาด แปด บาร์นะครับ เพื่อนๆอาจจะเลือกตัวที่เล็กกว่าหรือตัวที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยมีขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ ขนาด แปด บาร์ แล้วก็คิดว่าความแรงเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมสำหรับในการเล่นนะครับ ก็คือมันก็ไม่แรงมากแล้วก็ประหยัดน้ำนะครับ ส่วนปลายสายนะครับก็จะเป็นหัวพ่นแบบนี้นะครับ ก็คือหัวพ่นยานั่นแหละครับ แล้วก็เอามาใช้นะครับ ก็สายนี้ก็คือสายพ่นยาเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวแคมรัดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สามตัวนะครับ ศูนย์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 นะครับ ก็จะรัดได้พอดีนะครับ ไม่หลวม ก็จะมีทางเข้าน้ำนะครับ ทางเข้าน้ำเข้าทางนี้ เขาจะมีลูกศรบอกนะครับ ก็ดูตามคู่มือของปั๊มได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นทางออกของน้ำนะครับ ตัวปั๊มตัวนี้นะครับก็คือ แปด บาร์ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อนๆได้ปั๊มมาแล้วนะครับ ทดสอบปั๊มก่อนนะครับ ทำความเข้าใจกับมันก่อนเนาะ ก็จะมีขั้วนะครับ ไฟบวกไฟลบนะครับ ก็คือสีแดงกับสีดำนะครับ อ่า เราต่อไฟมาเลยนะครับ เรามาดูแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่นะครับที่ผมใช้ก็เป็น สิบสอง โวลต์ ขนาด สิบสอง เอ เอช นะครับ อ่า เพื่อนๆจะไปต่อกับตัวปลั๊กของรถยนต์ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยจะหลีกเลี่ยงในการต่อกับปลั๊กรถยนต์นะครับ เพราะว่า ถ้า <coughs> เกิดมันเสียหายกับตัวรถขึ้นมาเนี่ย มันก็จะยุ่งนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นแบตเตอรี่แบบนี้ดีกว่า แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะยกทั้งชุดเราเนี่ยไปตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งบนรถยนต์เนาะ ก็เลยใช้เป็นแบตเตอรี่แทนนะครับ ส่วนเล่นนานหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ไม่แน่ใจนะครับ คือที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยก็เล่นได้ทั้งวันนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ อ่าอันนี้ลองเทสนะครับ ก็คือขั้วไฟลบนะครับ ไฟลบแล้วก็มาจี้ที่ ไฟบวกมาจี้ที่ขั้วบวกนะครับ เพื่อนๆเช็คปั๊มนะครับ ว่าปั๊มของเราเนี่ยทำงานได้แล้วก็ดูดน้ำได้นะครับ ดูดน้ำแล้วก็ พ่นออกได้นะครับ พ่นออกที่ปลายสาย ได้ตามปกติ อันนี้ก็คือตัวเทของปั๊มนะครับ โอเคจริงๆเพื่อนๆมีแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำเป็นสวิตช์ นะครับ เป็นสวิตช์กดนะครับ มันก็จะพ่นน้ำได้ได้เลยเนาะ พอเราพูดถึงสวิตช์นะครับ ทำยังไงนะครับที่เราจะทำจะมีสวิตช์ในการเปิดปิดตรงสายเส้นนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟบวกเนาะใช่ไหมครับ เป็นสวิตช์อย่างนี้เนาะอ่าเป็นสวิตช์นี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ Relay Module นะครับ เรามาดู Relay Module ตัวนี้นะครับ ตัวสเปคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็รองรับไฟที่เป็นไฟ เอ ซี นะครับ สองร้อยห้าสิบ วี เอ ซี นะครับ แล้วก็ไฟ ดี ซี ก็คือ สามสิบ วี ดี ซี นะครับ ที่สามารถรองรับได้นะครับ แล้วก็สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เอส แอล เอ ขีดหนึ่งสอง วี ดี ซี นะครับ สิบสอง วี ดี ซี นี้หมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือมันจะ Active ใช้งานเนี่ยก็คืออยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ มันจะมี สิบห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็สูงกว่านี้นะครับ ก็คือในการที่จะดึงคอยนะครับ จะใช้ สิบสอง โวลต์ในการดึงนะครับ ก็คือฝั่ง Input นี้นะครับ ในการดึงคอยให้รีเลย์ทำงานนะครับ ส่วน ภายนอกอื่นๆนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะมี เอ็น ซี นะครับ normally close เอ็น โอ normally open นะครับ แล้วก็ขา common เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ว่าต่อกันยังไงนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง input นะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ที่เป็น ดี ซี ดี ซี บวกนะครับ แล้วก็เป็น ดี ซี ลบก็คือกาวนะครับ ตรงเนี้ยครับก็คือตรงสเปคตรงนี้นะครับ เราจะต้องใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อเข้านี่นะครับ ส่วนขาสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นขาสัญญาณนะครับ ไอ เอ็น หนึ่ง นะครับ ที่เป็น ซี เอช หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เป็นสัญญาณในการกระตุ้นนะครับ ให้ตัว วงจรทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพิเศษอยู่อันนึงนะครับ บางโมดูลก็อาจจะไม่มีนะครับ ก็ตัวนี้สามารถที่จะเลือกได้ว่า ตัว ตัวนี้นะครับ จะป้อน เป็น active เป็นศูนย์หรือหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ low หรือ high อันนี้จิ้มไว้ที่ high นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้ามี active ตรงเนี้ยเป็นหนึ่งหรือมีไฟเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นหนึ่งก็จะทำงานนะครับ ถ้าเป็นศูนย์ ก็จะไม่ทำงาน นะครับ ในทางในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือให้หนึ่งกับศูนย์ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือจิ้มไว้ตรงนี้ก็คือ จะทำงานก็ต่อเมื่อให้ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ เป็น high นะครับ จากต้นคลิปนะครับที่ผมทำให้ดูก็คือการต่อมอเตอร์นะครับ กับต่อแบตเตอรี่ตรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือทำงานนะครับ ผมจะใช้ตัว relay module ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์แทนนะครับ เราก็ต่อ ก่อนนะครับ ก็มี ผมก็จะมีหนึ่งชุดนะครับ ก็คือเป็นขั้วคีบนะครับ แล้วก็มีฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับ ตัวฟิวส์ตัวนี้ประมาณ สิบ แอมป์นะครับ เพื่อนๆทำโครงงานหรือทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ควรที่จะมีฟิวส์ไว้นะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายกับอุปกรณ์นะครับ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆทำปืนฉีดน้ำ กับรถยนต์นะครับ ต้องมีฟิวส์เลยนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดไปช็อตอะไรแล้วทำให้เกิดฟิวส์ของรถยนต์เสียหายเนี่ยก็ดับกลางอากาศได้นะครับ อันนี้ผมคีบ คีบนี้ไว้ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือเส้นของแบตเตอรี่นะครับ จะเข้าที่ตัว คอมนะครับ ซี โอ เอ็ม นะครับ ย่อมาจากตัว Common นะครับ ตัวนี้ Common อ่า โอเค แบตเตอรี่นะครับ เข้าคอมนะครับ เสร็จแล้วจะไปมอเตอร์ยังไงนะครับ อ่า เพื่อนเพื่อนดูสัญลักษณ์นะครับ เอ็น ซี ก็คือ normally closed normally ก็คือปกติ closed ก็คือปกติปิดนะครับ ส่วน เอ็น โอ normally open ก็คือปกติเปิดนะครับ ปกติเปิดก็คือสวิตช์มันจะเปิดออกนะครับ วงจรจะเปิดออก ถ้าผมเอามอเตอร์นะครับ จิ้มที่นี่นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเป็นปกติเปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นปกติปิดผมมาจิ้มนี่นะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ทำงาน มอเตอร์ทำงานเลยนะครับ อ่า โอเค ไม่งงนะครับ เราจะใช้ตัว normally open นะครับ ก็คือปกติจะเปิดอยู่นะครับ อ่า ปกติเปิด ปึ๊บ อ่า โอเค อันนี้คือครบวงจรแล้วนะครับ แต่มอเตอร์เราไม่ทำงานนะครับ เราจะทำให้ตัวปกติเปิดเนี่ยให้เป็นปกติปิดนะครับ อ่ะ ให้เป็นปิดนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการสั่งนะครับ สั่งให้ตัวนี้นะครับทำงานนะครับ วิธีการต่อฝั่ง Input นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ที่ผมบอกไว้ว่าสเปคของมันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เอส แอล เอ สิบสอง วี ดี ซี ก็คือจะ Active ก็เมื่อต้องใช้ไฟที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าตัวนี้เพื่อนๆซื้อมาเป็น ห้า โวลต์นะครับ ก็ตรงเนี้ยจะต้องใส่เป็น ห้า โวลต์ให้นะครับ อันนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมก็เสียบนี้นะครับ อันนี้เป็นบวกนะครับ บวก ปึ๊บ อันนี้เรามี สิบสอง โวลต์เข้ามาจ่อรออยู่แล้วเนี่ย เราใช้ไฟตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะลากสายไปต่อที่แบตก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมใช้ตรงนี้เหมือนกัน เพราะมันถึงนะครับ มันถึงกัน อ่า ตรงนี้ อืม โอเค นี่นะครับ สิบสอง โวลต์เข้านี่นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เป็นลบนะครับ ก็คือใช้กาว ร่วมกันนะครับ อ่า ผมมีเส้นกาว ไฟลบนะครับ ไฟลบจากแบตเตอรี่เราเนี่ยนะครับ เข้านี่นะครับ ปลดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันช็อตนะครับ เข้าลบนี่นะครับ โอเค เหลือขาสุดท้ายนะครับ ขาที่เป็นขาสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้กับระบบ ปึ๊บ อ่า โอเค รีเลย์โมดูลของเรานะครับ ก็จะมีไฟ power ติดนะครับ นั่นก็คือพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ รีเลย์ของเรายังไม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวเนี้ย มันจะทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราต่อฝั่ง อ่า ที่เป็นขาสัญญาณให้นะครับ ขาสัญญาณตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเขียนโปรแกรมอย่างเช่นตัวโปรแกรม Arduino นะครับ ก็สั่งให้พินเนี่ยให้เป็นสถานะเป็น High หรือ Low นะครับ เพื่อสั่งให้ตัว ตัวนี้นะครับเป็น High หรือ Low นะครับ คือเป็น หนึ่ง หรือเป็น ศูนย์ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะใช้ไฟนะครับ ห้า โวลต์ หรือ สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ยในการที่จะ Active ตัวขาสัญญาณนี้นะครับ เราได้ไฟ ห้า โวลต์มาจากไหนนะครับ ผมก็จะมีตัว Step Down ตัวหนึ่งนะครับ ตัว Step Down ตัวนี้เนี่ยก็จะลดไฟ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยให้เป็น ห้า โวลต์นะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้สเปคที่ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วก็เลยใช้ ห้า โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ อันนี้ก็จะมีไฟเข้านะครับ เขาจะมีบอกเป็นไฟเข้าเป็น Input สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จะออกมาเป็น ห้า โวลต์ อ่า เราก็ จะเอาไฟ ห้า โวลต์เนี่ยไป Active ตัวขารีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมต่อตัวเนี้ยไฟ สิบสอง โวลต์ก่อนเนาะ ผมเอาตัว Step Down นะครับ ต่อเข้ากับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ก็คือมันเป็นไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามานั่นเองนะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ มันถึงกันเนาะ ก็คือเป็น Input นะครับ บวก เข้านะครับ แล้วก็ลบนะครับ เข้า แล้วมันก็จะได้เป็นไฟ ห้า โวลต์ออกมานะครับ เพื่อนๆควรที่จะมีมิเตอร์วัดนะครับ ว่ามันได้ ห้า โวลต์ออกมาจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามากกว่านี้เนี่ยจะทำให้ตัวโมดูลของเราเสียหายได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมวัดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นได้เป็น ห้า โวลต์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ห้า โวลต์นะครับ อ่า ก็จิ้มที่ฝั่งที่เป็น ตัวขาที่เป็น Input นะครับ เดี๋ยวผมจิ้มนะครับ อ้าว เปิดไฟก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ ลองจิ้มดูนะครับ เห็นไหมครับ รีเลย์เราทำงานแล้วนะครับ ก็คือสถานะตรงนี้นะครับก็เป็น N N O อยู่ normally open นะครับ ก็คืออ่าวงจรเปิดอยู่นะครับ ถ้าเราสั่งให้รีเลย์ทำงานนะครับ มันก็ สวิตช์มันก็ปิดมาเป็นโค้ดนะครับ เท่านี้ก็สามารถที่จะเล่นได้อีก step หนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในการใช้รีโมทนะครับ ในการควบคุมไอตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ ตัวรีโมทนะครับของผมจะเป็นสอง Channel นะครับ ผมมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซื้อใหม่ ตัวนี้เป็นรีโมทบังคับ รถบังคับเนาะ ก็จะมีตัว receiver อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อใหม่นะครับ เพื่อนๆเช็คดูดีๆนะครับ ว่าเป็นรีโมทที่เป็น สองจุดสี่ กิกหรือเปล่า แล้วก็ มันสามารถที่จะ เร่งเบาเร่งแรงได้หรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าอยากจะควบคุม servo ให้ได้แบบผมนะครับ ก็คือควรที่จะเป็นสามารถที่จะเร่ง เร่งเบาเร่งแรงได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆได้ตัวรีโมทมานะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวรีโมทของเพื่อนๆเองนะครับ ว่าทำงานแบบไหนนะครับ โดยการ test ตัว receiver กับตัวรีโมทนะครับ ถ้า ถ้าเป็นรีโมทยี่ห้ออื่นเนี่ยผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้นะครับ แต่คอนเซปต์ก็จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ ตัว receiver นะครับ ก็จะมี มี channel นะครับ ก็คือ channel หนึ่ง channel สอง channel สาม channel สี่ นะครับ ส่วนตัวรีโมทเนี่ย แค่สอง channel เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะใช้แค่ตัว channel หนึ่ง กับ channel สอง นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นขาไฟนะครับ ไฟนะครับ แถวขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นไฟลบนะครับ แถวกลางก็เป็นไฟบวกนะครับ เราจะต้องป้อนไฟให้นะครับ ส่วนสเปคการป้อนไฟเพื่อนๆก็เช็คกับ ทางร้านนะครับว่า ไฟของเพื่อนๆเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ของผมใช้ ห้า โวลต์นะครับ ก็พอดีผมมีไฟ ห้า โวลต์อยู่แล้ว มาจากตัว step down นะครับ ผมก็จะต่อ ไฟบวก แล้วก็อันนี้ ผิดแล้ว อันนี้ไฟบวกนะครับ แล้วนี้เป็นไฟลบ ป้อนไฟนะครับ ก็จะมีการกระพริบนะครับอ๋อเพื่อนๆนะครับ ต้อง binding ตัวรีโมทกับตัว receiver ให้รู้จักกันด้วยนะครับ โอเค นี้ไฟมาแล้วนะครับ วิธีการ test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะต่อเข้าไปกับในระบบเรานะครับ เพื่อนๆถ้ามีตัว servo เล็กๆผมมีตัว servo ตัวนี้นะครับ เล็กๆนะครับ เพื่อนๆก็ต่อเลยนะครับ channel ที่หนึ่ง channel ที่หนึ่งนะครับปึ๊บ แล้วก็เปิดรีโมทดูนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค นี่นะครับ ผมต่อเข้า channel ที่หนึ่ง ก็คือตัวเนี้ย คือ channel ที่หนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็ได้แล้ว ใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับ channel ที่สองนะครับ ก็เพื่อนๆก็ย้ายนะครับ ย้ายมาต่อที่ channel ที่สอง นะครับ channel ที่สองอยู่นี่นะครับ channel ที่สอง อันนี้ channel ที่หนึ่งก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ ในโปรเจกต์นี้นะครับ เราก็คือเราจะใช้ตัว channel ตัวที่หนึ่งเนี่ย เป็นตัวยิงนะครับ เป็นตัวสั่งรีเลย์ทำงานนะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้สำหรับในการโยก โยกหัวพ่นนะครับ เมื่อเรา test ตัว receiver กับตัวรีโมทเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งงานจริงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว servo ที่มี อ่า torque ที่สูงนะครับ ก็คือรับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ณ จุดที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ กิโล ถ้ายิ่งห่างกันไปเนี่ย น้ำหนักมันก็ยิ่งลดลดหลั่นกันไปนะครับ ดูสเปคนะครับ ข้างในนี้ไม่รู้เห็นเปล่านะครับ ยี่สิบ กิโลกรัม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่หน่อยที่สามารถที่จะใช้ คู่กับไอตัวที่เป็นหัว ตัวนี้ได้ แล้วจากที่ผมทดสอบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีกำลังในการโยกโยกได้พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยงบไม่ถึงนะครับ ถ้าใช้ตัว servo ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ระบบของเพื่อนๆก็จะต้องเล็กลงตามนะครับ อย่างเช่นท่อนะครับ อาจจะเป็น ออกซิเจนปลาเนี่ยท่อเล็กๆได้นะครับ อันนี้ก็จะพอที่จะมีกำลังนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาใช้ตัวเล็กตัวเนี้ยกับไอ้สายแบบเนี้ยนะครับ ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ก็คือผมก็เลยต้องใช้ตัว servo ที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการโยกนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็ ต่อตัว servo นะครับ เข้ากับตัว Channel ที่หนึ่งนะครับ โอเค ไฟ ซ้ายมือสุดนะครับ สีส้มนะครับ เป็นสัญญาณเนาะ อยู่ซ้ายสุดนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นไฟ บวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟลบ โอเค เราก็เปิด รีโมทนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ได้ใช้งานได้แล้ว ก็คือเป็นตัวโยก ยกซ้ายยกขวานะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นรีโมทที่เป็นราคาที่จะอาจจะต่ำกว่านี้นะครับ มันจะทำงานแค่ทีเดียวนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะแบบ คุมให้ได้ละเอียดนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองเช็คดูนะครับ อันนี้จะคุมละเอียดได้เนาะ โอเค อ่า เราจบเรื่องของตัว Channel ตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ตัวไกปืนนะครับ เราจะยิงน้ำยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตรงตัว Relay Module ของเรานะครับ เราจะต้องใช้เป็นไฟตัวนี้ ห้า โวลต์ในการ Active ใช่ไหมครับ เราจะเอาตัวสัญญาณจากตัว Receiver เนี่ยออกมาเพื่อที่จะมาจี้ตรงเนี้ยตรงๆไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีตัวแปลงตัวหนึ่ง ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Micro esc นะครับ ก็คือจะแปลงสัญญาณจากตัว Receiver นะครับ มาเป็นสัญญาณที่สามารถที่จะเอาไปใช้กับวงจรที่เป็น อ่า Active High หรือ Low ได้นะครับ ผมจะทำเป็นท่อหดแบบนี้เอาไว้นะครับ เวลาเอาไปใช้งานก็จะได้แบบ อ่า ไม่ ไม่กระทบกระเทือนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เอาฝั่งตัวเนี้ยเข้ากับตัว ตัว receiver ของเรา เข้าตัว channel ที่ตัวที่สองนะครับ ตัวที่เป็นตัวไกปืนตัวนี้ เสร็จแล้วฝั่ง output นะครับ เราจะใช้ขาใดขาหนึ่งนะครับ อ่า ต้องมีตัวต่อ สุ่มขึ้นมาขาหนึ่งนะครับ ขานี้ก็ได้นะครับ งงไหมครับ อันนี้เป็น receiver ตัวนี้ก็เป็น อี เอส ซี นะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ ก็ต่อเข้ากับตัว input ของตัว relay นะครับ แค่นี้แล้วก็เปิดป้อนไฟให้นะครับ อ่า โอเคดูนะครับ ทำงานไหม อ่า ถ้าเจออย่างนี้ไม่ทำงานนะครับ ให้เปลี่ยนขามาอีกขาหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองกดดู อ่า โอเค ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวโยก และอันนี้ก็เป็นตัวสั่งให้รีเลย์ทำงานนะครับ โอเค ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนการเดินสายไฟก็เพื่อนๆก็ไปไล่เรียงเดินสายไฟกันใหม่นะครับ วิธีการเข้าสายอะไร อันนี้ผมต่อคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ